ข้างหน้าขาข้างไปข้างหลังนะคะนี่ถ้าถ้าเตรียมจะอยู่อย่างนี้เลยนะคะ อ่าเช็คกำลังแขนเราจะดึงเข้าหาลำตัวเรานะคะเวลาเช็คไม่ได้ผลักไปนะคะ ดึงเข้าหาตัวแต่ละจุดนะคะอันนี้จุดที่หนึ่งนะคะตำแหน่งแรกตำแหน่งแรกเริ่มนะคะ ดึง อ่าออกแรงสู้ค่ะออกแรงสู้ดึงจุดที่หนึ่ง อ่า จุดที่สองนะคะหน้าติ่งหู เอานิ้วโป้งวางไว้ที่หน้าติ่งหูนะคะ จุดที่สองออกแรงดึง อ่าจับความรู้สึกด้วยนะคะว่ากำลังแขนของเพื่อนเป็นยังไงตอนนี้นะเรายังไม่ได้ทำอะไร อ่าจุดที่สาม มาที่ติ่งหูด้านด้านขวาติ่งหูด้านขวา ออกแรงดึง อ่าแขนตึงแขนตึงค่ะออกแรงสู้ อ่า ต่อไปจุดที่สี่ฝ่ามือท้ายทอย ออกแรงสู้ค่ะดึง โอเค อ่า จุดที่ เท่าไหร่แล้วสามสี่ ออกแรงสู้ดึง นี่ห้าแล้วโอเคอ้าวต่อไปยังจำได้อยู่ต่อไปจุดที่หก หัวไหล่ค่ะหัวไหล่มือจับหัวไหล่นะคะจุดที่หกออกแรงสู้ค่ะดึง อ่า จุดสุดท้ายจุดที่เจ็ดค่ะหัวไหล่อีกข้างหนึ่งค่ะที่บ่าอีกข้างหนึ่ง เหมือนเดิมค่ะท่าเดิมอยู่ออกแรงสู้นะคะดึง โอเคเป็นไงคะแรงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คราวนี้เราจะมาเริ่มทำบูโดกันเลยค่ะ กำมือนะคะนิ้วโป้งวางไว้ที่ระหว่างหัวคิ้วอันนี้ท่านะคะ ต่อไปคุณหมอนะคะมาจับข้อมือ จับตรงช่วงบริเวณข้อมือนะคะถ้า ไว้แล้วเราเขย่าค่ะเขย่า เขย่านะคะออกด้านข้างเข้าด้านใน ออกด้านข้างเข้าด้านในเขย่าเขย่ากระตุ้น อ่าต่อไปเราจะมาปรับข้อมือยืดข้อมือนะคะ นิ้วโป้งนะคะ ออกมายืดแล้วกดลง ยืดกดลงนะคะ ยืดดันขึ้นค่ะดันขึ้น ดันขึ้น แล้วกลับมาอยู่ในแนวตรงก่อนอันนี้ยังดึงข้อมืออยู่นะคะแล้วออกไปซ้ายค่ะ บิดข้อมือไปด้านซ้ายทำพร้อมๆกันนะคะ มาในแนวตรง บิดข้อมือไปด้านขวา เปิดข้อมือออกมานะคะเริ่มใหม่ค่ะเริ่มใหม่อยู่ในแนวตรงก่อนนะคะ นี่เราต้องดึงแขนตึง แล้วกดลง แล้วดันขึ้น แขนอยู่นะคะ อ่ากลับมาที่ ไปด้านซ้ายค่ะไป
ด้านซ้ายเปิดข้อมือด้านซ้าย
เรียงแล้วเปิดข้อมือด้านขวา อ่านี่เราเปิดเปิดข้อ
รอบสี่ทิศทางแล้ว
ต่อไป
ก็หมุนค่ะ
หมุนเป็นวงกลมห้า
นับพร้อมกันนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าแล้วก็หมุน
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า เรียบร้อยนะคะมาดึงข้อมือต่อเลยค่ะวิธีการดึงข้อมือนะคะให้เราล็อกนิ้วสามนิ้วนะคะล็อกแบบนี้นะคะ นะคะแล้วดึงออกด้านข้าง ทีละนิ้ว ทิ้งออกด้านข้างอย่างนี้นะคะเฉียงตัวออกนิดนึงแล้วก็ครบทุกนิ้วเลยค่ะ ดึงแล้วก็จับทิ้งทิ้งไปด้วยนะคะ เสร็จเรียบร้อย เอามือนิ้วนะคะสลับมือ นิ้วก็ นี่ นิ้วก้อยวางนี้ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนตัวมาอยู่ขา มาอยู่ที่ขาข้างซ้ายค่ะ เราจะมาทำขาข้าง จับขานะคะขยับเขย่ามือวิธีการจับมืออยู่ด้านบนมือขวาอยู่ข้างล่างที่ส้นเท้าค่ะขาย่อตัวลงเขย่าขยับเข้าเข้าแล้วก็ขา ขยับเขย่าแล้วเราก็หมุนขาค่ะห้ารอบพร้อมกัน หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หมุนกลับช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเคดีมากๆ